ให้ปัง
ไหนเดิน
เออ เดินจะเดิน เออปิดอีกปิดอีกมึงยังไม่ค่อยปิดเลยเออเอออุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยเลี้ยวไปเลย
มึง ถ่ายกับรถคันนี้สิ ลองดู เพื่อเหมาะ แคลรี่แคลรี่มา แอนอีกมึง ยั่วอีก ยังไม่ยั่วเลย <laughs> เซฮายหน่อยมึง
ฮัลโหล
เออ ตูดเป็นตูดนะอีนั่นเนาะ
เออสิ เออ
<laughs> ทำเวิร์กใหม่สิไม่เห็น
เออมึงเกินไปไหม
เออ
ไหนอ่ะ วันนี้
วันนี้
เราจะ
ขอคนไม่เล่นนะ
เอาคนไม่เล่นแล้วนะจะน้องงาน วันนี้เราจะปี
เออ หาเครื่องสาว
ทำมี ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่า
มิดอะไรก่อน
กูรู้ว่า
กระชากมง
ได้มงมาเลยสิคะมงลง